คอนเซปต์ของคลิปนี้นะคะก็คือถ้าไม่ได้แต๊ะอั๋งเอ้ย ถ้าไม่ได้แต๊ะเอียนะคะ ขอแต๊ะอั๋งก็ยังดี สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับไอ patchalapa Channel ค่ะ
I think I'm just over it. Or could it be that I'm aggravated? Why you be acting like you was the man? I'm not a fan. What do you not understand? Remember all them times when you told me lies? Stayed up all
ร้อยทั้งร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนจะไม่ชอบผู้หญิงที่แบบแต่งหน้าเน้นความธรรมชาติ makeup no makeup นะคะ makeup วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้เลย ไม่ใช่ว่าเขามาแตะอ่างเรานะคะ เราไปแตะอ่างเขา <laughs> โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้ไอไปได้เครื่องสำอางมาจากบิวเทียมนะคะว่าไอต้องไปซื้อเครื่องสำอางฉุกเฉินนะคะซื้อมาในราคาที่แบบย่อมเยาที่สุด เพื่อที่จะแต่งแค่ครั้งเดียว แล้วก็จะไม่หยิบเครื่องสำอางนี้มาแต่งแล้วนะคะแล้วก็เลือกเป็นบิวเทียมเพราะว่านี่มันมี Contact เลนส์ตัวนี้นะคะ ตัวแรกที่ไออยากจะนำเสนอ Contact เลนส์ตัวนี้จ้าเป็นของ Lovely Lens นะคะ เป็นสี Smoky นะคะ สีน้ำตาล
ก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะคะว่า patchalapa ไม่ได้เก่งกาจแล้วก็หรือว่าไม่ได้มีความรู้อะไรเรื่องที่เกี่ยวกับแต่งหน้าสักเท่าไหร่นะคะแต่ไม่รู้ทำไมนะคะคลิปแต่งหน้าหรือว่าคลิปเกี่ยวกับรักษาสิวนะคะมีคนดูเยอะมากนี่นะคะคืออาจจะดูในความพยายาม
Contact เลนส์นะคะของ Lovely Lens เนาะแล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือเป็นตัวนี้เลยกะว่าได้ทั้งเป็นลิปก็ได้ทั้ง blush on เนาะ Peach La Le by Paula นะคะสี Orange ศูนย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำกันเลย ตอนนี้คือแดดสองห้องมาก
ไม่รู้จะหลบไปตรงไหนเนาะถ้าสมมติว่าไม่อยู่ตรงแดดก็คือจะไม่สวยเลยเนาะ
อะไรเลยป้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทุบถ่ายคลิปอยู่ <laughs> มันจะเป็นแบบเร็วๆเลยนะคะ แล้วก็คือเครื่องสำอางมันก็มาไวไปไวอยู่แล้วกะว่าเออใช้ได้ไม่นาน แต่เดี๋ยวดูว่ามันเลิศหรือเปล่า ถ้าเลิศก็คือใช้ได้นาน เอ้าทำไมแบบสีมันไม่ออกหน้าหรอหรือไง เติมเข้าไปอีกจ้า เติมเข้าไปอีก อ่ะอ่าลุคที่ไอเลือกมาวันนี้นะคะ เป็นลุคที่แบบเบาที่สุด เพื่อที่จะได้แบบดูแบบสวยใสธรรมชาติที่สุดนะคะ ก็คือถ้าขับรถผ่านก็คือเลี้ยวเข้ามาเลย ไม่ใช่เข้ามาหาเรานะคะ เลี้ยวผ่านเราไปเลย <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะ เกี่ยมเกี่ยมมือตบมือตบมือตบไปเลยเนาะ อืมอ่าอย่างที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นแป้ง ถึงไม่ทารองพื้นแต่ก็คือขอมีแป้งนิดนึงนะคะไอก็เลือกมาเป็นของ Fit Me เบอร์หนึ่งสองแปดลงไปแบบเบาๆเบาๆมือที่สุดนะคะ เพราะว่าเราจะแบบหลอกเขาว่าเราอะหน้าใสไปไปเดท Valentine แบบเอ้ยหน้าใสนะ แต่จริงๆคือ ใส่หัวไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ แสงมันมาแค่นี้จริงๆน่ะ เวลานี้ก็คือเย็นแล้วด้วยแบบ พอหลังจากนั้นแล้วเราก็เป็นทาตาเลยละกัน อันนี้ก็คือแบบเบาๆนะคะ หัวตาด้วย หางตาด้วย ตาล่างนิดนึง ได้หรือยัง อ๋อสวยงามตามท้องเรื่อง ได้ปะก็ได้อยู่ พอมันเกลี่ยปุ๊บแล้วมันไปกับมือเลยอะทำไงดีอะแต่จริงๆวันนี้ต้องรีบแล้วนะเวลาควรที่จะแบบพอดีพอดี อีกอย่างหนึ่งที่ได้มานะคะก็คือเป็นเมลินดานะคะที่เขียนคิ้วของเมลินดาสีโคโค่มิลนะคะเมลินดาเนี่ยนะอายอ่ะใช้เครื่องสำอางเมลินดามาตั้งแต่เริ่มแต่งหน้าในช่วงหนึ่งที่แบบเออเขาไปงาน Fat Festival กันถ้าอยู่แถวเมืองทองถ้าอยู่แถวนนทบุรีกรุงเทพก็คือต้องรู้จัก Fat Festival แน่ๆเลยเขาจะแต่งตัวแบบแนวๆไปดูคอนเสิร์ตกันนะเนาะช่วงที่อายแบบไปเที่ยวช่วงนั้นก็เป็น The The Richman Toy อะไรอย่างเงี้ยเลเก้สกาวงไหนที่มีเครื่องเป่าวงไหนที่มีจังหวะแบบโจ๊ะโจ๊ะแบบจังหวะเลเก้เลเก้หน่อยจะเป็นวงที่ฮอตฮิตมากเพราะว่าเต้นมันมากแล้วเมื่อก่อนพออายไปนะคะแต่งหน้าไม่เป็นหรอกก็
แค่เขียนคิ้วใส่ Contact เลนส์ทาปากแล้วก็อายไลเนอร์แล้วอายไลเนอร์ต้องดำๆเข้มๆถ้ามียังไม่รูปอยู่จะจะ insert รูปให้ดูนะคะ
แล้วคือเมลินดาเต้นเท่าไหร่ก็ไม่มันไม่เยอะไม่อะไรทั้งนั้นแล้วทีนี้อันนี้มันลดราคาอยู่จากร้อยกว่าบาทเหลือประมาณสี่สิบเก้าบาทนะคะ อายก็เลยจัดมาเลยจ้า หลอกๆว่าตายาวนิดนึงความน้ำตาของมันนะคะไม่ใช้อายไลเนอร์หลอกๆว่าตายาวหลอกอยู่หลอกตัวเองด้วยเนี่ยแต่งไปก็คือหลอกตัวเองไปเนาะตาแบบดูยาวขึ้นอะใต้ตานิดนึง ก็ไม่เข้าใจเนอะคืออายอ่ะคนแต่งหน้าไม่เป็นอะไรไม่เป็นคือได้แต่แบบถูๆถ่ายๆไปเรื่อยๆแต่คลิปที่แบบแต่งหน้าเกี่ยวกับหน้าที่เกี่ยวกับสิวคนมันดูเยอะทั้งๆที่ตั้งใจว่าช่องเนี้ยมันจะเป็นช่องสำหรับ vlog เที่ยวหรือไม่งั้นก็สำหรับเสื้อผ้าโดยตรงเพราะว่าก็มีคนรอบตัวทำแบรนด์เสื้อผ้าเยอะท้ายกลายเป็นว่าไม่ค่อยมีคนดูอ่ะอะง่ายๆแต่ดันมีคนดูทำแต่งหน้าที่แบบไม่มีความรู้แต่งหน้าก็แต่งแบบได้แนวแนวเดิมเพราะว่าคือแต่งเป็นอยู่ประมาณว่าแค่ลุคเดียวเลยคิดว่าอ่ะหลังจากนี้กูต้องต้องเรียนแต่งหน้าหรือเปล่า เพื่อที่จะได้ซ่อนเก็บความรู้ด้วยไม่ใช่เอาฮาไปวันๆ <laughs> ต่อไปนะคะไปตัดคิ้วให้บางเลยนะคือปกติไอคิ้วหนากว่านี้แล้วก็คิ้วเข้มกว่านี้ชัดกว่านี้เพราะว่าขนคิ้วไอเยอะไอก็ไปตัดให้มันบางเลยนะคะแล้วไอก็เอาที่เขียนคิ้วของเมลินดาเนี่ยที่มันเป็นสีที่อ่อนที่สุดนะคะให้มัน soft ๆกับสีผมพัชราภาเนาะเออ ลงหางนิดเดียวนะคะหัวตาไอไม่เคยไม่ชอบอยากได้แค่หัวคิ้วฟูๆแล้วหางคิ้วก็คือชัดนิดนึงอยากจะเติมแค่หางคิ้วเท่านั้นมือหนักไปหรือเปล่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ อยากเมาท์มอยเรื่องความรักของทุกคนมากเลยในเรื่องในวัน Valentine นะคะใครไม่มีคู่ก็ขอให้เจอเนื้อคู่ในปีนี้นะคะเห็นที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่คือคนไปแบบต่อแถวบวงสรวงกันเต็มเลยถ้าไม่รู้จะหาจากไหนก็ลองไปเซ็นทรัลเวิลด์ดูเลยนะคะแล้วก็ลองจับจับคู่กันแถวนั้นดูอะไรเงี้ยเออถ้าใครมีคู่ก็คือขอให้รักกันนานๆนะคะแล้วก็อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยนะคะถ้าใครไม่มีคู่ก็เออไปเจอคนมีคู่ก็อย่าไปยุ่งกับคู่ของเขานะคะมันไม่ดีนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นนี้เลยค่ะ Maybelline Hyper Curve หรือ Hyper Curve หรือ Hyper อะไรสักอย่างนะคะ อันนี้ก็คือซื้อใหม่เหมือนกันเพราะว่าอันเก่าหมดแล้วเราก็เลยซื้อใหม่ไปเลยแล้วกันในราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงนะถ้าเทียบกับเออที่อื่น เหมือนว่ามันจะเป็นแพ็กเกจใหม่แบบสกรีนใหม่อะไรสักอย่างนะ ครั้งแรกยายลองมาใช้อันใหม่อันนี้นะ คือมันก็เนื้อมันคือดีมากเลยอ่ะ มันเหมือนดีกว่าอันเดิมอีก ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเนื้อมันด้วยหรือเปล่า หรือเปลี่ยนแค่แพ็กเกจให้มันดูทันสมัยขึ้นจากอันเดิมอะนะคะ อ่า ก็ทำแบบเดิมนะคะ ปัดหัวคิ้วให้ตั้งๆ ให้ดูแค่ยาวมากแค่หนามาก แล้วก็น้ำตาล สี warm brown เด้ออ่ะบังหน้าไปหมด ตอนนี้คือรู้สึกว่าหน้าเริ่มฉ่ำแล้ว ไม่ใช่เพราะว่าเครื่องสำอางนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าต้องตากแดด จะมาเรื่องว่าฉันน่ะ puppy love ของเราคือยังไงนะคะ พัชราภาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าสวยเข้าใจไหมว่าสวยสวยมาตั้งแต่เด็กก็คือชอบเขาก่อนจ้ะเออไม่มีใครมาจีบก็คือจีบก่อนไม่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  ไม่ได้จีบเขาก่อนก็คือเราอะเล่นดนตรีที่โรงเรียนเนอะแล้วพี่เขาก็คือเล่นดนตรีเหมือนกันอ่ะ ผู้ชายมีความสามารถนะคะ แล้วก็คือแบบชอบเป็นคนที่แบบหน้ามองอ่ะแต่งหน้าก่อนเฮ้ย เหมือนเสร็จแล้วอะปากแล้วนะ โฟร์ ยู ทู นะคะ สีศูนย์หนึ่งนะคะ เป็น lip tint ตัวใหม่ของเขาที่เป็นเนื้อแบบเนื้อออยๆเนื้อแบบสุขภาพดีชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นอีกแล้วอะที่พัชราภาชอบเอาวัสลีนป้ายไปนะคะ แต่อันนี้คือมันมากับในมันมันเลยเราไม่ต้องใช้วัสลีนแล้วนะ <laughs> ก็คือลุคนี้ก็คือไม่ต้องใช้วัสลีนนะคะ ใช้อันนี้ป้าย ปากทาให้มันเกินเกินขอบไปเลยนะคะ ช่วงนี้กำลังฮิตอยู่แล้วนี่อ่าเกินเกินขอบเลย สีลูกคุณมาก ไม่ใช่ลูกคุณหนูนะคะ ลูกคุณนะคะไม่ใช่ลูกฉัน <laughs> เออสีมันดูลูกคุณดูผู้ดีดูแบบหรูหรามาห้าวสวยธรรมชาติปากนี่ก็คือเราทาแค่ลิปมันเฉยๆแล้วก็ปากก็ชมพู อ่ะตัวนี้มันดูได้ วันนี้ไอก็เลยคือเอาลอง Bobbi Brown มาให้ดูนะคะทุกคนว่า โฟร์ ยู ทู ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้เขาลดอยู่นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ของ Bobbi Brown กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ไม่ได้จะเทียบนะก็คือ Bobbi Brown มันไม่ได้ทำหน้าที่เป็น tint อยู่แล้ว เพราะตอนที่ซื้อมาคือ มันไม่ได้ชื่อ lip tint get ปะ มันก็จะไม่ใช่ติดชัด tint เป็น tint แบบโอ้ยไว้ทาปากอะไรขนาดนั้น อืมดูกันได้ปะสี Bobbi Brown คือสี Free Spirit นะคะ เป็นไง ต่างกันไหมคะจากเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวสวอตให้ดูดีกว่า อ่ะแล้วฉันจะได้ออกจากบ้านไหมในวันนี้ อ่านี่คือ Free Spirit ของ Bobbi Brown นะจ๊ะเด้อจ้า อันนี้คือ เบอร์ศูนย์หนึ่งของ โฟร์ ยู ทู นะจ๊ะ อ่า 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 เป็นไงพัชราภาก็คือเลือกสีมาไม่เลือกสีอึกอะ Bobbi Brown ก็ Bobbi Brown เถอะนะคะ โฟร์ ยู ทู ก็คือออกมาแล้วทำมาแล้วแล้วก็ดูกันได้ กลับมาเป็นทาสีของ โฟร์ ยู ทู ดีกว่าเนอะเพราะว่าวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิว Bobbi Brown แล้วคือ โฟร์ ยู ทู มีอีกหลายสีมากที่แบบ มันน่ารักอะอยากได้เบอร์ศูนย์สามด้วยนะคะจริงๆอยากชอบเบอร์ศูนย์หกหรือเบอร์ศูนย์ห้าด้วยที่มันติดสีชมพูในติดแต่ปากคือไปสักมามันก็ชมพูอยู่แล้วอะเนอะถ้าจะให้ไม่ติดส้มเลยพอทายิ่งทามันก็ยิ่งชมพู ปากอวบอิ่มมาก ว้าวว้าวว้าวไม่เราเสร็จแล้วเฮ้ยทุกคนขอหน่อยเหอะขาดไม่ได้จริงๆกับ Intuit สีเบอร์สองเก้าของไอนะคะที่ไอจะชอบเอามาทาแบบนี้เพื่อสร้างเงาให้เกิดความเป็นอ่ะข้างนอกก็คืออวบอิ่มด้วยแต่ว่าตรงนี้ก็คือเอ็นกระเจาะด้วย เดี๋ยวนะคะตรงนี้เลยแค่นี้ อาจจะเอามือ tap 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 หน่อยเนาะเพื่อกระจายสี ปากก็คืออวบอิ่ม เฮ้ยที่ลืมค่ะซื้อมาสคาร่ามาแล้วนะทำไมไม่ปัดมาสคาร่าล่ะเป็นอะไรมัวแต่เมาส์มอยอะก็ว่าทำไมทำไมเสร็จเร็วจังวะปัดมาสคาร่าดู ที่ไอผิวดีอย่างนี้นะคะเพราะเมื่อคืนไอเออโบกว่านหางจระเข้ถ้าไม่งั้นนะนั่งตากแดดนี้นะเหงื่อออกแล้วนะอันนี้คือแบบผิวมันชุ่มชื้นไงมันไม่ผลิตน้ำมันออกมาเยอะถ้าใครดู story ไอใน Facebook เมื่อวานนะรู้เลยว่าแต่งหน้าเสร็จแป๊บเดียวแล้วไอยังไม่ทันออกไปไหนเลยนะคะคือหน้ามันหน้าเยิ้มแล้วนะถ่ายรูปแบบกลางแดด อ่า finish look ใหม่นะคะ ไม่ได้มามอยเรื่องความรักกันเลยใครเคยเห็นคนแชร์กันว่าเนี่ยอิจฉาคนที่แอบชอบใครและได้คบนะคะพัชรภาคือคนที่น่าอิจฉาคนนั้นนะคะ
คนที่น่าอิจฉาคนนั้นนะคะ
เราเริ่มชอบเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมองคนนี้ตลอดเลยเป็นว่าอ่ะเราชอบคนนี้แล้วแหละพอเราชอบเขาไปเรื่อยๆนะคะที่เขาไม่รู้ตัวก็ไม่ได้แสดงออกว่าแบบอุ๊ยฉันจะชอบคนนี้แต่เราทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องบังเอิญค่ะทุกคนที่เขาเดินเดินเจอเราในโรงเรียนไม่ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าตารางสอนอยู่ห้องเรียนใกล้ๆกันหรืออะไรไม่ใช่นะคะพัชราภา ถ่ายเอกสารตารางสอนห้องเขาแล้วย่อให้มันเป็นเล็กๆบุญถ้าบัตรประชาชนแล้วก็ใส่อยู่ในกระเป๋าดูว่าเราเรียนตึกโน้นแต่เขาเรียนตึกนี้อ่ะขอเดินผ่านตึกนี้หน่อยให้รู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องบังเอิญให้รู้สึกว่าเราผ่านหูผ่านตาในชีวิตเขาจังเลยตอนเล่นดนตรีก็เจอกันตอนเรียนก็คือยังเดินผ่านกันบ่อยๆอีกนะคะคือแผ่มวลไปให้เขาแผ่มวลแผ่มวลแผ่มวล สรุปแล้วนะคะติดกับอาจารย์ ช่วงนั้นมันเป็น on M เนอะพัชราภาใช้ เอ็น เจ็ดสิบ on M ก็คือต้องไป on ที่บ้านพอ on M นะก็นานที่ขอทักไปหน่อยทำอะไรอยู่ หรือแบบจะนอนหรือยังหรือบางทีไม่ทักอะไรไปเลยแต่แบบพิมพ์ไปว่า
ฝันดีนะคะ
อะไรก็อ่ะเริ่มรู้ก่อนแหละแต่คือเขาก็แบบพอเริ่มมีคนรู้เพื่อนรู้โลกรู้เขาก็เริ่มรู้แหละอ่ะอย่าง on M แล้วแบบ add mail เรามาเพื่อที่จะได้มี M เรามันก็คือเขามีใจแล้วป่ะ
เขามีใจเหรอป้า
ใช่แสดงว่าการแผ่มวลดีเวลาที่คุยกันพอเริ่มเริ่มคุยกันไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้ใช้คำว่าเริ่มคุยกันเริ่มทักไปหากันมากขึ้นเรื่อยๆแต่คุยกันอยู่แค่สามคำถามก็คือทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยังนอนกี่โมงคุยกันแค่นี้นะคะนี่ถือเป็นการคุยกันมีวันนึงเพื่อนมานอนที่บ้านเราแล้ว on M เราแล้วก็เห็นรู้ว่าเราชอบพี่คนนี้มากเพื่อนก็เลยทักพี่คนนี้ไปประมาณว่าแบบเออหนังเรื่องนี้น่าดูนะตอนนั้นเรื่องอะไรปะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอะตรงกับตอนนี้มากๆเราแอบชอบผู้ชายคนนี้ก่อน คุยไปคุยมาแล้วเขาก็ทักมาเพื่อนมันก็บอกประมาณแค่ว่าเออเดี๋ยวจะไปดูหนังพี่เขาวันนี้วันนี้นะมันพูดว่าเหมือนมันชวนพี่เขาโดยที่ใช้ on M เราแต่พออีกวันนึงจะใกล้วันไปดูหนังสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเนี่ยพี่เขาทักมาว่าพี่ชวนไปดูวันไหนนะอ่าแสดงว่าเฮ้ยหรือเขาชวนวะหรือว่าหรือว่าเพื่อนเราก็แค่แบบตามน้ำไปแต่ว่าเราไม่ได้ชวนวะก็เลยได้ไปดูหนังจ้าแล้วเออเราก็เป็นสุภาพบุรุษนะเลี้ยงเลี้ยงอะไรทุกอย่างเลยกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จใช่ไหมกลับมาก็เหมือนคุยกันมากขึ้นเริ่มมีการคุยเล่นอย่างอื่นถามคำถามอย่างอื่นแล้วก็อายว่าช่วงหลังจากที่กลับมาคุยกันแบบคนคุยกันจริงๆจังๆเออหลังจากนั้นเขาก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาจ้าข้อความมาบอกว่ามันจะทันไหมถ้าเราจะคบกัน และในที่สุดนะคะเขาก็ โดนเราตกจนได้ค่ะก็คือตกหลุมรักเรานั่นแหละเขาก็เลยขอเป็นแฟน เป็นยังไงบ้างคะทุกคนถ้าสมมติว่าจะให้อายเปรียบความรักของอายกับเพลงเพลงหนึ่งนะอายก็จะเป็นเพลงสิบสี่อีกครั้งไหม
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่
เพราะว่าก็เป็นแฟนคนแรกก็ยังให้กำลังใจคนที่ยังไม่มีคู่อยู่ตอนนี้นะคะไม่ใช่ว่าทุกคนสมหวังในความรักหรือว่าเจอคนดีๆตั้งแต่คนแรกนะคะอย่าไปยึดติดค่ะเราเป็นผู้หญิงเราต้องสตรองแล้วก็เราต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะคะถ้าใครไม่รักก็คือไม่ต้องมารักเราถ้าใครรักเราเราก็รักเขาให้มากๆให้สมกับที่เขาให้คุณค่าเรานะอายเป็นคนหนึ่งนะที่ถึงอาจจะชอบเขาก่อนนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ให้ค่าความสำคัญไอเลยก็จะไม่อยู่กับเขาได้นานขนาดนี้เนาะวัน Valentine นี้ถ้าใครมีคู่ก็คือขอให้รักกันนานๆแต่ถ้าใครไม่มีคู่ก็คืออยากจะให้รักตัวเองถ้ารักตัวเองแล้วคนดีๆหรือว่าสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเองไม่ต้องไปเดินอิจฉาใครในห้างนะวัน Valentine แล้วเขาเดินจูงมือกันเราก็จูงมือแม่เราไปเลยจ้ะ พูดได้พูดได้ก็สอนใครได้หรอเรื่องนี้โตอายุยี่สิบห้าแล้วอะ อ่ะเอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอเนาะเป็น puppy love ของเรานะคะใครเป็นเหมือนอายบ้างปะทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าได้จริงลองเม้นดูดีไหมแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องมูเตลูนะจ๊ะอ่ะอ่ะมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะเคยพาอายไปที่แยกห้วยขวางนะคะไปไหว้แบบพระตีไหว้พระพิฆเนศไหว้นู่นไหว้นี่อะไรก็คือขอก็ลองไปขอดูนะคะไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลสายมูก็คือเรื่องของผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่สมหวังในความรักรู้สึกว่าทรมานใจอย่าอย่าไปขอให้คนไม่เดียวมาจากชีวิตระวังเพื่อนตัวเองจะหายไปนะระบุชื่อด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็อย่าไปขอแบบกว้างๆนะว่าแบบขอให้ได้คนนี้มาแลกกับอะไรก็ยอมเดี๋ยวเขาจะเอามือเราไปนะคะทุกคนอยู่เดินๆอยู่ดีๆมือหายอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่องเล่ามาต่างๆนานาเนาะแล้วก็คือขอให้มันเจาะจงไปเลยว่าคุณอยากได้คนอ่าหรือคุณอยากได้คนนี้ในสถานการณ์นี้อาการแบบนี้คงไม่มีใครไหวความรักเขาอาจจะมีคนที่เหมือนอายตอนนี้นะคะว่า ขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันนะคะจ้า บ๊ายบาย วันนี้นะคะก็คือจบไปแล้วนะคะกับลุคนี้นะคะถ้าไม่ได้แต๊ะเอียขอแต๊ะอั๋งก็ยังดีนะจ๊ะ ลุคหลอกๆที่ดูเหมือนว่าเราเป็นคนดูแลตัวเองนะสุขภาพดีไม่ต้องรองพื้นหนาไม่ต้องอะไรหนาลุคแบบบางๆเพศตรงข้าม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบแน่นอนหรือเราเองนะคะก็ยังชอบแต่งหน้าบางๆไม่ไม่ดูหนาเลยนะก็ลองไปดูนะคะรักษาหน้าให้มันดีนะคะเลิกใช้รองพื้นไปสักพักหนึ่งชีวิตอาจจะดีขึ้นได้อะไรแบบนี้กลับคืนมานะจ๊ะ